สวัสดีค่ะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยในช่องโรเซ่สล็อตนะคะแล้ววันนี้โรเซ่มากับเกมสาวถ้ำของเราเด้อเธอแอทแท็กของเรานั่นเองเธอจ๋า ไหนดูสิ วันนี้นะคะพกมาแบบเป็นพันนะเธอว่าไม่ได้ดูซิว่าเราจะ bet เท่าไหร่กันดีวันนี้ <laughs> ขอ3 บาทก่อนนะยังไม่ไปเยอะมากพันไม่ได้เยอะนะทุกคนนะถ้าเล่นแบบไม่มีสติหายวับในพริบตามากจริง ไปจ้ะ bet 3 บาทใครที่บอกว่าช่วงนี้สาวถ้ำไม่มาไหนขอลองดูสิเธอไม่มาจริงๆหรอ <laughs> เฮ้ย ไม่จริงมั้งอะ โอ้โหคำเตือนเหมือนเดิมเลยนะทุกคนสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินเดี๋ยวไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โอ้โหไอ้เจ้าบ้าเอ้ยหน้าเขียวเข้าอยู่เด้อ แต่แตกไม่เยอะมากด้วยทำใจไว้ก่อนเลยว่า น้องคอแบบไม่ได้แบบมาชวิบชวาเฮ้ย scatter จอดเหรอเธอจอดหรือเปล่า ไม่ว่ะ น้องมายั่ว ยั่วยั่วเฉยๆนะคะยั่วยั่วบดบด <laughs> เอาไงอะ ของจริงปะแก ของจริงปะจ๊ะ อุ๊สโห แอบนิ่งเหมือนกันนะ bet 3อ่ะ หรือยังไงอ่ะ โอ้ แต่เคยแต่โอ้เคย17 บาทว่าคูณ2ไปดิ งานห้าทอง ไหลโหดเกินดอกนี้79เอาแล้ว bet 3 บาทเดือดได้ขนาดนี้เลยเหรอ ของจริง super mega 153 บาท โอ้ เดือดจริงเดือดจัง เฮ้ยยังไง อัพ bet เลยทันที ขอ bet 5 บาทหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ จริง bet 5 บาทกำลังดีนะทุกคนทุนพันอะ แต่ว่า ไม่ค่อยอยากให้ bet 5เท่าไหร่เพราะว่าสำหรับคนที่ไม่ชัวร์เนาะถ้ามันมาแบบเนี้ย จัด5ได้เลยไม่ติด เธอจ๋ายังไง เฮ้ย scatter ร่วงไม่ร่วง โอ้โหเขามายั่วเราเฉยๆว่า เขาไม่ร่วงนะเธอ เอาอีกละดอกนี้ยังไง ดอกนี้ยังไง ไม่เห็นวี่แววแบบนี้แสดงว่าไม่ร่วงหรอ มีลุ้น4ช่อง4หลุมนี้ยังไงเธอ เธอไม่จอด จะหาวนอนแล้วเงียบไปแล้วทุกคน เซ็งวะ เอาเหอะเอาเหอะ มันค่อนข้างเงียบอยู่นะ หลังจากช็อตนั้นน่ะ ไม่เข้าอีกเลย นิ่งไปเลยครับผม เอาไงเนี่ย แกนิ่งจัด นิ่งจัดเลย ครึ่งแผงดอกนี้สวยมาก มีไหลต่อน้องม่วงโห ของจริงจัดไปสิครับหน้าชมพูชมพูหวานเจี๊ยบ นี่อะ super mega 642เข้าจนได้ หลังจากที่แบบว่าลังเลลังใจ เข้าดีไหมหรือไม่เข้าสรุปก็น้องมานะจ๊ะน้องแตกอยู่ น้องแตกอยู่แก เฮ้ยยังไง สวยสวย สวยสวยไหมล่ะจ๊ะ โอ้โห เรียบร้อย312เอาจริง เฮ้ย เอาไงอะ จริงๆอะ bet 5 บาทก็กำลังมาทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงมากขออัพ bet เป็น bet 10 บาทหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ bet 10ขอ30หมุนเลยแบบยาวๆ จังหวะเนี้ยรู้สึกว่า เขากักกักอยู่อ่ะ <laughs> เขากักหรือใครกัก เขาดูกักกักอยู่อ่ะจริงๆมันน่าจะได้มากกว่านี้แต่ว่า มันยังไม่มาถึงเท่าที่ควร น้องเขียวเอามานิดหน่อยเห็นปะ น้องเข้ามาแบบเนี้ยไม่ได้แตกแบบว่าโป้งป้างแบบเยอะแยะ อะไรทำไม <laughs> น้องเขาแตกแบบเนี้ย644ไม่หนีนะคะไม่หนีจากรอบที่แล้วรอบที่แล้วก็600ปะใช่ไหม เฮ้ย เธอเอ้ย ไม่เข้าอีกจริงดิถ้าแตกรอบนี้อัป bet เลยทุกคนจริงสัญญาเกี่ยวก้อย <laughs> อ่ะถ้าไหลรอบนี้เดี๋ยวอัพ bet ขึ้นให้เลย ยังไงดีจ๊ะ เฮ้ยนี่ไงนะเขียวมาแล้ว90 บาทเสียดายไม่มีวายเสียดายไม่มีตัวคูณด้วยถ้าเข้าตอนจังหวะไหลนี่แบบโหดๆแบบนี้เลย เอาสิครับ ฟ้า ฟ้าเลย นั่นไงโอ้โห สุดๆดอกนี้ สุดๆไปเลยครับผม เอาแล้ว อย่างสวย แต่ละดอก สุดจริงสุดจังอ่ะ647.50 บาท 50 ตังค์ เอาวะ เอาวะ อ้าวเราบอกว่าไหลแล้วจะอัป bet นี่หว่า sorry ลืมไปเลยหมดแต่พูดเห็นปะพอพูดปุ๊บก็จะลืมอย่างอื่นพอทำอย่างอื่นก็จะลืมพูด อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวนะน้องยังไหลอยู่แป๊บนึง สวยๆดอกนี้ยังไหลอยู่691 691.50ไปต่อจ้ะ จริงๆอยากไป30มากแบบ โอเคถ้าดอกนี้ work อะเราจะไป bet ข้ามจาก20ไป40เลยโอเคปะ ของจริงเลยดอกนี้ ก็มาดีฮุกฮุก ก็มาสิครับ สวยสุดอะไรสุดนะแม่ เอาแล้ว ของจริงว่ะ นั่นน่ะ นั่นแน่ โอ้โห โอ้โห เอาแล้ว เอ้ย สวยเด้อ พอไหลดอกเนี้ยสวยมากเอาจริง 1,481 อะ โดดเลยแล้วกันนะคะจาก40อัพให้เลยเป็น50นะ จัดเลย10หมุนตอนนี้เท่านั้น ยังไงดี สวยๆเลยไหมจ๊ะ ดอกนี้ โอ้ เกือบจะเรียกได้ว่าล้างแผงปะ เกือบแล้ว บอกเลยว่าใครอยู่คือแบบไม่เก๋ 3,060 เอาแล้วเธอ จริงๆไม่ควรอยู่แล้วนะคะควรแบบหนีเลยตอนนี้เท่านั้นพอ เฮ้ยเอาว่ะ พอละกดหยุดเลยนะคะ จังหวะนี้เราใช้กดหยุดเลยนะไม่อยู่ละ ตอนนี้หน้าทองเข้าแล้วเรียบร้อย 4,000 ดอกเดียวสวยมาก เอาสิครับ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว 4,672 เจอหน้าทอง 4,000 ถ้วน โอเควันนี้เราเซ่ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะคะใครชื่นชอบคลิปนี้ของเราเซ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราเซ่กันด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้านล่างกันด้วยละกันเด้อวันนี้เราเซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะช่วยกันกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจ support เล็กๆน้อยๆให้เราเซ่กันด้วยนะขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ